เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะกับโชว์ชุดนี้เป็นการเปิดตัวอลังการนะคะกับสองดีเจคู่ขวัญนะคะของประเทศไทยจากคลื่น อี เอฟ เอ็ม พูดในเรื่องของเคล็ดลับการดูแลตัวเองสักนิดนึงดีกว่าดูแลตัวเองยังไงนะคะให้ตัวเองแบบสวยสะพรึงสตาร์ฟความแบบดูเด็กไว้ถึงขนาดนี้
อือหือ คือมันจะเป็นช่วงเลยค่ะ ช่วงที่ทำงานหนักๆ
ค่ะ
หน้ามันจะโทรมมาก
เออ
ฉะนั้นหาเวลาหนึ่งวันเข้าซ่อมที่โรงหมอก็คืออย่างเงี้ยสถานที่
เออ
หาคลินิกที่มั่นใจ
ค่ะ
ใช
ไว้ใจ่ได้นะฮะ
ค่ะ
ไว้สักหนึ่งที่เป็นคลินิกประจำของเราเลยเวลาที่เรารู้สึกว่าหุยหมอช่วงนี้หน้าโทรมการเจอหมอหรือพบหมอบ่อยๆ
ค่ะ
คือสิ่งที่ดีนะคะหมอจะได้เจอเราว่าอ่าตอนนี้เรามีพัฒนาการขึ้นลงยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ลด ค่ะ
คือนุ้ยจะบอกอย่างนี้ว่า
ค่ะ
มันยุคนี้มันเป็นยุคที่มลภาวะเป็นพิษมันเยอะสูงมากพอสมควร
เออค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยและยิ่งทำงานมากๆด้วยมันก็ร่วงมันก็โรยมันก็เหี่ยวมันก็โทรมนึกออก
ค่ะ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาตัวช่วยเราต้องมีตัวช่วยตัวช่วยยุคนี้ก็จะมีอาหารเสริมบ้างอะไรบ้างน้ำเนิ้มนู่นนี่อะไรก็ทาน
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปทานเข้าไปแล้วมันนึกว่ามันมันยุคนี้มันไม่พอมันไม่
มันช้า มันช้า
ใช่ มันไม่พอ
พอ เราต้องหาผู้เชี่ยวชาญเราต้องเข้าไปปรึกษามีอะไรที่เราสามารถดูแลตัวเองได้เพิ่มเติมกว่านั้นไหม
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาดีท็อกซ์ร่างกายเราด้วยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มาซ่อมแซมร่างกายของเรารู้สึกว่าที่ Luxury Clinic เนี่ยจะมีจะจะ
เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรม Anti Aging ค่ะ ซึ่ง
ฮะ
ค่ะ
เรียกว่าในโปรแกรมนี้เนี่ยนะคะเอ่อคิดว่าคุณต้นหอมมันเคยทำแล้วเนาะ
ค่ะ
เอ่อเขาบอกว่า
เอาโลหะหนักสารโลหะหนักจากร่างกายในร่างกายของเราเอาออกไป
ค่ะ
ซึ่งแบบโลหะหนักเนี่ยร่างกายเราขับออกเองไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นวิธีการขับออกก็คือมาหาคุณหมอ
ต้อง
ค่ะ
คุณหมอก็
เป็นคุณหมอนะฮะ
คุณหมอก็จะเหมือนแบบใส่น้ำเกลือ
ค่ะ
แล้วก็ล้างความสะอาดให้กับเราในเลือด
เน้นย้ำ ค่ะเขาเรียกว่าการทำ
ใช่
chelation นั่นเองนะคะ
ใช
และต้องบอกว่าที่
ล้าง่ตับ
Luxury Clinic นี้มีนะฮะและมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแลคุณอย่างใกล้ชิดนะฮะคุณจะได้
ค่ะ
anti aging นะฮะคุณจะได้ดูแลตัวเองคุณจะได้ไม่แก่ไม่เหี่ยวไม่โทรม
เออ ค่ะ เอาละค่ะนี่คือนะคะสองดีเจคู่ขวัญนะคะของคลื่นที่ฮอตและฮิตที่สุดนะคะของประเทศไทยนั่นคือดีเจต้นหอมและดีเจนุ้ยขอเสียงปรบมือให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับขอบคุณฮะ
ดีเจฝีปากกล้าตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะทั้งสองท่านไปถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ